เอ็กซ์-อัศนัยถือฤกษ์ดีกลับเข้าวงการแข่งรถอีกครั้งโดยใช้พื้นที่ของร้าน KC Deep ถนนหทัยราษฎร์จัดงานเปิดตัวทีมแข่งรถในนาม YEDKAE Team โดยมีนักแข่งรถฝีมือดีอาร์ตรณชัยร่วมทีมพร้อมด้วยสาววรรณสารับหน้าที่ผู้จัดการทีมและเปิดตัวนักแข่งหน้าใหม่ฝีมือไม่ธรรมดาอายุเพียง 12 ปีน้องลีโอและออสตินโดยมีป๊อกโคสวิทรับหน้าที่พิธีกรรับเชิญโดยทีมได้มาเล่าถึงที่มาที่ไปของชื่อทีมนี้พร้อมเปิดตัวนักแข่งรุ่นใหม่โดยมีเพื่อนๆนักแสดงและเหล่าคนบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีและให้กำลังใจกันอย่างคับคั่งเตรียมรอลุ้นและส่งกำลังใจให้กับนักแข่งรถ YEDKAE Team ที่จะลงสนามแข่งประชันความแรงเร็วๆนี้ค่ะ
ครับพวกเราทีมเย็ดเค
เย้ <laughs>
ก็เป็นแรงบันดาลใจครับทั้งสองฝ่ายทั้งน้องลีโอนะครับแล้วก็คุณบีมศรัณยูด้วยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมเองอ่ะ ไม่เคยสัมผัสกีฬามอเตอร์สปอร์ตในสนามเลยนะครับ ก็ได้คุณบีมเป็นคุณซือให้นะครับ แล้วก็แรงบันดาลใจกับเพื่อนๆนะครับที่รวมตัวกันสร้างทีมนี้ขึ้นมาครับ จริง ๆ แล้วมันถูกเรียกมาตั้งแต่เด็กครับ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าผมคือบุตรชายของคุณพ่อหม่อมเหยินตอนนี้คุณพ่อเนี่ยบวชเป็นพระ แล้วผมมาเป็นคนที่เวลาเขินทุกครั้งที่เวลาใครจะเรียกผมว่าหม่อม ผมก็เลยอยากให้เรียกผมอะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวแรงจี๊ดจ๊าดไปเลย ผมเลยชอบคำนี้มากที่สุดครับ ก็เลยติดตัวมาเป็นเอ็กเยเคฮะใช่
ไม่ดีใจมากครับ ก็ได้รับความเขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อใจจากพี่เอ็กซ์และทีมทุกคนเนาะแล้วบีมก็ enjoy มากเพราะบีมแข่งขันอยู่แล้วนะครับ ในงาน PT หรือว่าเนี่ย active มา 5-6 ปีก็จะเอาทีมเนี้ยไปแจมด้วยกัน แล้วเมื่อกี้ก็ได้ test รถแล้ว รถขับดีมาก จูนได้ดีละเอียดแล้วรถใหม่กิ๊บเลย ผมว่าตัวผมยังสกปรกกว่ารถอีกตอนเนี้ย
ไม่ได้
รถสะอาดมากข้างในอะฮะ
ค่ะของสาเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากพี่เอกเขานะคะให้มาดูส่วนของในเรื่องของตารางแข่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของที่แบบว่าเราจะต้องแข่งยังไงบ้างมีอะไรบ้าง ก็คือต้องบอกว่าเป็นผู้จัดการนะคะก็ดูต้องดูแลกันไปหมดนี่แหละค่ะนะคะ แต่อย่างหนึ่งนะคะ บอกเลยหน้าที่สำคัญของสาคือต้องบอกให้ทุกคนนะคะ เข้า1 ใน 3ให้ได้ ถ้าไม่เข้า1 ใน 3ไม่ต้องกลับบ้านนะคะ
<laughs> โห
เดี๋ยว
manager โหดมาก
ไม่ให้กลับบ้านด้วย
ไม่ให้กลับบ้านค่ะให้นอน
เดี๋ยวทุกวันนี้คุณอาร์ตก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านอยู่
ไม่ได้นอนในบ้านนอนนอกบ้าน
คุณรู้ไหมเขาเข้าเส้นชัยทุกครั้งฉันแค่กระซิบประโยคเดียว
เหรอ ว่า
ถ้าไม่ได้ที่2ที่1ไม่ต้องกลับบ้าน
โอ้
เขาก็เข้าตลอดไงก็ได้กลับบ้าน
อ๋อได้กลับบ้านนี่มาที่เป็นที่มาที่ไป
มันต้องมีแรงบันดาลใจเนอะพี่บีม
แต่ถ้าพี่เอ็กซ์จะขับเร็วนะฮะต้องให้โทรมาบอกเฮ้ยเมียไม่อยู่
จะเร็วผิดปกตินะ
รู้ใจกันและกัน
จริงๆก็มีรุ่น junior อยู่ครับเดี๋ยวจะให้พี่บีมเขาดูตารางเพราะว่าพี่บีมเขาจะแบบกุนซือรุ่นเรื่องพวกนี้มากๆนะครับก็เดี๋ยวในการเนี้ยหลังจากนี้ไปพวกเราก็คงจะต้องเคี่ยวเข็นน้องอย่างเป็นทางการอย่างจริงจังจริงๆเขามีฝีไม้ลายมืออยู่แล้วน้องลีโอนะครับรวมไปถึงก็คืออันนี้พอลงสนามเสร็จปั๊บเราจะทำรถ
ค่ะ
drift ด้วย ก็เดี๋ยวจะให้น้องเอ็ม drift
ค่ะ
อืม
ใช่ครับผม
เราก็มีสองสาย
ครบวงจร
ครบวงจร
เลยค่ะเอาให้มันๆไปเลย
ใช่ครับผมจริงๆแรงบันดาลใจผมนะ
ครับ
คนนี้เลย
หาเรื่อง
คนนี้
วันๆหาแต่เรื่องครับผม
<laughs>
นี่แหละครับ
นี่แหละครับเขาเป็นน้องที่น่ารักมากและจริงๆแล้วเขาไม่ห่วงวิชาเลยเขาอยากให้ทุกคนอ่ะมามันกับเขา
ครับ
และพลังเทียบเท่ากันเลยถ้าอะไรที่บอกได้คือเขาบอกหมด
ใช่
ครับ
เขาเปิดหมดครับจริงๆเขาไม่มีหมกเลยเขาก็บอกพี่ทำอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ก่อนที่พี่จะมาหาผมใน ซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยพี่ไต่เต้าจากตรงนี้ก่อนค่อยๆมาเดี๋ยวผมไปรอที่สนามช้าง
นี
นี่
เราไปด้วยกันค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับ
หนึ่งในสามลูก
สัญญาครับ
สัญญานะเราต้องสัญญากันแล้วนะ
1 ใน 10
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแค่ห้า
อ่ะ1 ใน 5
อ่ะหนึ่งในห้าโอเค
โหดครับ
<laughs>
ตื่นเต้นครับผมก็ ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ก็อย่างเดียวเลยเดี๋ยวทำให้ดีที่สุดนะ
ครับผม
ทางนี้เขาจะเตรียมไปทาง drift ครับ
อืมดี
ก็นี่แหละเดี๋ยวพี่บีมกับอาร์ตเนี่ยเราก็ผ่าน
ครับ
drift กันมาหมดแล้ว จริงๆอาร์ตกับพี่บีมเราน่าจะขับมาทุกประเภทแล้วนะพี่นะ
ครับผม
ทุกประเภทแล้วก็ตอนนี้เหมือนเราก็จะคลายตะขาบให้กับรุ่นน้องๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสนามแรกที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราคงได้ว่ากันนะพี่นะ
ได้ครับนะ
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณแฟนคลับนะครับทุกท่านที่ติดตามเราไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงแล้วก็กีฬามอเตอร์สปอร์ตขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ทีมเล็กๆพวกเราได้กลับมาเขาเรียกว่าอะไรกลับมาคืนสู่เหย้า
ครับ
นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะชื่อทีมมันอาจจะดูรุนแรงไปหน่อยแต่พวกเราน่ารักนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันอาจจะแบบว่า ขอให้เรียกเป็นคำอุทานดีกว่าอย่างเมื่อกี้ที่ลั่นๆอ่ะปุ้งปังปุ้งปังเย็ดเคอะไรกันวะ
อ่า
อยากให้มันเป็นคำอุทานแบบนี้ซะมากกว่า
เออ
ครับ
แต่เราก็อาจจะทำน่ารักก็ได้ไงเย็ดเข้อะไรเงี้ยเอ
นะครับ เย็ดเค ใช่
แล้วจุดหลักจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะครับคืออยากจะเป็น
อ
นักแข่งที่ทีมหนึ่งที่จะนำพานะครับให้กับเด็กรุ่นหลังหรือว่าวัยรุ่นที่กำลังคึกคะนอง
อืมอืม
ครับ
ที่ไปแข่งตามท้องถนนหรืออะไรเงี้ยผมแนะนำว่าเฮ้ยมาหาพวกเราได้นะ
ครับ
ครับ
เข้ามาคุยกันแล้วเราจะพาไปวิ่งในสนามกันดีกว่า
ใช่แบบถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย
มัน มันสนุกกว่าจริงคือมันวัดกันฝีมือจริงๆรถแรงจริงๆแล้วก็ได้ทักษะจริงๆนะพี่บิมนะ
ครับ
ครับ
ครับ